ขออนุญาต นำเสนอ ประวัติความเป็นมาของห้องเรียนร้อยเอ็ด ก็อยากจะ เท้าความ กลับไปอีกเกือบ 10-20 ปีนะ แต่ก่อนว่าห้องเรียนร้อยเอ็ดนี่นะความเป็นมานั้นท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่นี้เป็นคณะกรรมการ หลายท่านในสภาวิชาการโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ ท่านดร.สุรพลแล้วก็ท่านรองอธิการหลายท่าน ว่าห้องเรียนร้อยเอ็ดนี้เนี่ย เกิดขึ้น ก่อนที่จะมีข้อบังคับ ของมหาวิทยาลัยนะตั้งแต่ปี 2541 42 41 42 แล้วทีนี้ก็ ด้วย ความ ที่บอกว่าเป็นปณิธานนะของเบื้องต้นจริงๆนั้นนะเป็นปณิธานของหลวงพ่อที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9ที่อยู่วัดธาตุขอนแก่นนะหลวงพ่อพระเทพหลวงพ่อพระธรรม สิทธาจารย์นะ ท่าน มาตรวจราชการคณะสงฆ์ที่จังหวัดร้อยเอ็ดท่านเห็น คณะสงฆ์อีกฝ่ายหนึ่งนะได้จัดการศึกษาในระดับอุดมศึกษาก็คือของมหามกุฏนะและท่านก็เลยมาปรารภกับพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านเจ้าคุณพระราชปรีชาญาณมุนีบอกว่า ร้อยเอ็ดนี่นะ เมื่อไหร่จะเปิด มหาจุฬา เมื่อไหร่จะเปิดมหาจุฬาท่านมาตั้งหลายครั้งนะแล้วก็หลังจากนั้นก็ ท่านรองอธิการ รูปปัจจุบันนี้ก็คือท่านพระครูสุวิธานพัฒนบัณฑิตตอนนั้นยังเป็นพระประหลัดสุกัญญาอยู่นะพระครูประหลัดสุกัญญาแล้วก็ได้มาพบกับผมนะที่วัดสะทองนะได้มาปรารภ ถึงเรื่องนี้แล้วก็ผมก็ได้นำเรื่องนี้เข้ากราบเรียนกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชปรีชาญาณมุนีแล้วก็กราบเรียนพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชพรหมจริยคุณอดีตเจ้าคณะจังหวัดสืบต่อมาแล้วก็ได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมา แล้วก็ได้ทำเรื่อง เสนอเข้าไปที่สภาวิชาการนะโดยทางสภาวิทยาเขตเป็นผู้ให้ความเห็นชอบแล้วก็พอเสนอเข้าไปปรากฏว่า ในช่วงนั้นนะ ห้องเรียนร้อยเอ็ดนี่เปิดดำเนินการไปแล้วนะอาจารย์ท่านผู้ช่วยอาจารย์สุรพลคงรู้ดีเรื่องนี้นะคือดำเนินการเปิดสอนไปแล้วนะพอเปิดไปแล้วทีนี้พอเข้าสู่สภาวิชาการ กับผมนี่ก็โดนท่านเจ้าคุณอธิการบดีรูปปัจจุบันนี้แหละท่านได้กล่าวว่าที่จำคำพูดของท่านนะท่านบอกว่าเดี๋ยวนี้แหละลูกชายของเราเนี่ย ไปทำเขาท้องเอาไว้ว่างั้นทำไปท้องเอาไว้ที่ร้อยเอ็ดก็คือคำว่าลูกชายนั้นนี่ก็หมายถึงวิทยาเขตขอนแก่นนะมาเปิดห้องเรียนที่ตรงนี้นะพอเปิดห้องเรียนที่ตรงนี้แล้วก็มาทำลูกชายลูกสาวเขาท้องเอาไว้เราต้องมารับผิดชอบนะ ก็เลยเสนอเข้าที่ประชุมแล้วก็ท่านก็ถามในที่ประชุมที่ประชุมก็ให้ความเห็นชอบว่าคณะสงฆ์จังหวัดร้อยเอ็ดนั้นให้การสนับสนุนให้เปิดห้องเรียนอันนี้โดยที่ทางวิทยาเขตทางมหาวิทยาลัยนี่ไม่ได้ใช้งบประมาณแม้แต่บาทเดียวนะเอาเงินของคณะสงฆ์ไปเปิดเลยนะพอเสร็จสิ้นเห็นคณะกรรมการอนุมัติว่าให้เปิดห้องเรียนแล้ว ก็ปรากฏว่าพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอธิการรูปปัจจุบันเนี่ยก็กลับมาถามผมอีกนะถามคณะกรรมการซึ่งมีพระเดชพระคุณเจ้าคุณพระราชธรรมโสภณในตอนนั้นเป็น